สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวเรามาดูเหรียญดีเหรียญหนึ่งนะครับของวัดนาประดู่นะก็เป็นของ หลวงพ่อปานนะแห่งวัดนาประดู่ปีการสร้างปี 2544 นะจัดสร้างโดยพระท่านพลแห่งวัดนาประดู่นะครับ ก็ในรายละเอียดตัวเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีความกว้างขนาด 2.5 นะความกว้างขนาด 2.5 นะสูง 4 เซนติเมตร นะครับลักษณะของตัวเหรียญคือเป็นเหรียญปั๊ม2หน้าด้านหน้านะครับเป็นลักษณะของหลวงพ่อปานนะครับท่านนั่งนะถือตาลปัตรนะเป็นรูปตัวนะนะครับด้านข้างนี่คือมีตัวยัน อักขระบาลีนั่งเป็นลักษณะคือ มือแปลเหมือนมารวิชัยนะครับนั่งบนฐาน ด้านข้างนะก็จะแกะเป็นลายกนกนะครับ เป็นลายกนก สำหรับหลวงพ่อปานท่านเองเนี่ยก็คือเป็นพระอาจารย์นะของพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ นะเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวและหลวงพ่อเนืองวัดคอกช้างนะครับ ก็ ในส่วนของด้านหลังนะมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลัง นะครับก็จะเป็นลักษณะคือ ตัวยันนะครับเป็นตัวยัน ตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อปานวัดนาประดู่จังหวัดปัตตานี ก็คือเป็นเหรียญปั๊มนะลักษณะคือการพิจารณาของเราก็จะต้องพิจารณาในส่วนของ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มก็คือความเรียบตึงนะครับ ตัวตัดต่างๆพวกนี้ก็ตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับของหลวงพ่อปานท่านเนี่ยก็มีลักษณะคือเป็นผดนะครับเป็นผด เหรียญเป็นผดเราก็ต้องพิจารณาให้เช่าหานะให้มันเป็นผดนะครับบริเวณใต้ฐานนะครับก็จะเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งขวางๆนะครับเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งขวางเดี๋ยวเราลองมาส่องดูกันนะครับว่าเหรียญหลวงพ่อปานวัดนาประดู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือ ลักษณะของพื้นเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะของผดนะ ต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นในพื้นเหรียญนะครับ นี่ด้านข้างซ้ายมือนะครับข้างซ้ายมือขององค์พระนะครับเดี๋ยวเราลองมาส่องกันดู นี่พื้นเหรียญเป็นผดนะครับ ก็เป็นลักษณะผด เดี๋ยวส่องขออนุญาต นี่คือหน้าตาแต่เหรียญหลวงพ่อปานนะครับวัดนาประดู่ นี่ลักษณะของตาลปัตรก็จะมียันนะนะ ตรง ข้างยันนะนี่มีเส้นแตกนะครับขึ้นไป นี่ มือ นะครับ มีเส้นวิ่งนะครับเราดูมีเส้นวิ่งขออนุญาต นี่พวกเหรียญเส้นเสี้ยนต่างๆจะวิ่งขวางนะในฐานนะครับ ความคมชัดนะครับ ของเหรียญหลวงพ่อปานแห่งวัดนาประดู่
สาธุ สิงคโปร์เยอรมันอะไรก็ได้โตเกียวดีกว่า
ผิวลมดำบางๆนะครับเป็นผิวลมดำบางๆ
โตเกียว โตเกียวอ่ะ
นี่คือหน้าตานะครับของตัวเหรียญ
ได้ได้
ธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดูด้านหลังนะด้านหลังก็จะมีในส่วนของ
เขาน่าจะ
เส้นบังคับในบล็อก
ขึ้นไอ้เนี่ยปรับแบบ
นี่
กดนั่นมาได้
เป็นเส้นบังคับในตัวบล็อกนะครับเป็นสี่เหลี่ยม
ไปเสร็จก็ได้
ทั้งเหรียญนะครับเห็นเป็นทั้งเหรียญ นะครับนี่ลักษณะของตัวเจาะนะครับเป็นก็รูก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวลองส่องดูกันนะครับ นี่เป็นลักษณะเส้น บังคับในกรอบของด้านหลัง
ดีจุ๊บนะ
ร่องรอยการเจาะนะครับ
โอ้ย
ตัวยัน นี่อักษรนะครับตัวอักษร ก็ยังไม่มีเก๊นะครับน่าจะยังไม่มีเก๊ ก็น่าเป็นเหรียญน่าใช้เหรียญหนึ่งเหรียญประสบการณ์นะครับ นี่2544นะครับ เดี๋ยวดูตัวตัดด้านข้างนะครับ นี่เป็นรอยตัดนะครับลง เป็นฟันอย่างนี้ ด้านบน
มึงก็ไม่ตายตายไปสักทีวะ
นี่
ใช่ไง
ก็ ในส่วนของนี่นะครับดูความ
นี่ปรับมันยอมได้แล้ว
คือตัวพื้นเหรียญเนี่ยคือไม่บวมนะครับเรายกอย่างเงี้ยนะครับดูนี่คือเรียบตึงนะครับ เป็นลักษณะเรียบตึงเลย คือผมอยากจะบอกว่าคือพี่ๆเพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมานะครับก็อันดับแรกก็คือต้องดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ คือเราพิจารณาดู นะธรรมชาติโดยรวมก่อนนะครับธรรมชาติโดยรวมความเรียบตึงต่างๆนะความคมชัด นะการเล่นเหรียญสำคัญที่สุดคือ ตัวตัดนะครับและธรรมชาติ นะเป็นตัว สำคัญนะครับเป็นตัวสำคัญในการเช่าหาและสะสม นี่ความเรียบตึงของตัวเหรียญพวกนี้ นะก็เป็น สิ่งสำคัญยิ่งนะครับในการเล่นเช่าหาเหรียญต่างๆพวกนี้ นะตัวตัดในความเรียบตึงพวกนี้นะเป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าทำ
นะครับเรายกมานี่ดู
แปดร้อย
ด้วยตาเปล่านะเราก็จะเห็นเป็น ในส่วนความเรียบตึงนะครับ ต่างๆเหล่านี้ นะเราตะแคงดูความคมชัดนะ การสร้างนี่คือถ้าเหรียญ มีผดเราก็ต้องเล่นให้มันมีผดนะครับ ถ้าเจอเหรียญที่มัน สวยๆคมๆแล้วก็ไม่มีผดพวกนี้ก็ เราก็ต้องพิจารณาดูว่า มันเพราะอะไรนะครับ
มันไม่ค่อยเย็นนะ
นี่ คือธรรมชาติของพื้นเหรียญหลวงพ่อปานวัดนาประดู่นะครับหน้าตา
น่าเศร้า
นี่
ตกลงไปไหน
นะครับ
โอเคลงไป
นะจัดเป็นเหรียญดีเหรียญหนึ่งนะของสายวัดนาประดู่ของพ่อด้านพลนะครับ ก็ ทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานนะแห่งวัดนาประดู่นะครับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
คิดว่าคงมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะถ้าใครยังไม่รู้จักก็จะได้รู้จักว่า ในสายของวัดนาประดู่นี่ก็ยังมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ สร้างปี 2544 นะครับ
แล้ว300
ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ